สวัสดีครับ อยู่กับผมแอดมินหนุ่ยนะครับ กับช่องทุเรียนไทย channel นะครับผม วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับ สารกำจัดแมลงนะครับ ที่มีชื่อว่าไตรอะโซฟอสนะครับ ไตรอะโซฟอส คือ อะไรนะครับ คือสารยับยั้งเอนไซม์นะครับ อะเซทิลโคลีนเอสเทอเรสนะครับ อยู่ในกลุ่ม หนึ่งนะครับ กลุ่มหนึ่ง กลุ่มย่อย หนึ่ง บี นะครับ สารออร์แกโนฟอสเฟตนะครับ ออกฤทธิ์สามทางนะครับ กินตายนะครับ ถูกตัวตาย ดูดซึมนะครับ และไอระเหยนะครับ คราวนี้เรามาดูกลไกการออกฤทธิ์นะครับ สารกลุ่มนี้นะครับ ออกฤทธิ์ต่อระบบประสาท โดยเป็นตัวยับยั้งการทำงานของเอนไซม์อะเซทิลโคลีนเอสเทอเรสนะครับ ซึ่งทำหน้าที่ย่อยสื่อ ย่อยย่อยสารสื่อประสาทนะครับ ชนิดอะเซทิลโคลีนที่ทำหน้าที่ถ่ายทอดกระแสประสาทที่บริเวณปลายประสาทหนึ่งไปสู่อีกเซลล์ประสาทหนึ่ง ในระบบส่วนกลางของแมลงนะครับ การยับยั้งการทำงานของเอนไซม์อะเซทิลโคลีนเอสเทอเรส ทำให้มีสารคลั่งนะครับ ทำให้มีการคลั่งของสารสื่อประสาทอะเซทิลโคลีนที่บริเวณส่วนปลายประสาท ในปริมาณที่มากนะครับ จึงส่งผล ให้เกิดการถ่ายทอดกระแสประสาทไม่หยุดนะครับ คือมันจะคลั่งนะครับไอไอไออะเซทิลโคลีนเนี่ยมันจะคลั่งเพิ่มขึ้นเรื่อยเพิ่มขึ้นเรื่อยแล้วส่งผลให้เกิดการถ่ายทอดกระแสประสาทไม่หยุดนะครับ และเกิดมากเกินไปจนทำให้แมลง ตายลงไปในที่สุดนะครับ นี่คือกลไกการออกฤทธิ์ของสารชนิดนี้นะครับ คราวนี้คราวนี้เรามาดู ความสามารถนะครับของ เจ้าไตรอะโซฟอสนี่นะครับ ใช้ป้องกันนะครับและกำจัด หนอนนะครับหนอนเจาะลำต้นหนอนกระทู้ เพลี้ยแป้งนะครับเพลี้ยจักจั่นฝอยเพลี้ยไก่แจ้เพลี้ยไฟนะครับลายแดงลายขาวต่างๆนะครับ แต่ ที่เก่งที่สุดนะครับก็คือการกำจัดหนอนนะครับ ตัวนี้เก่งนะครับเก่งเรื่องหนอนนะครับผม แล้วก็มาถึงท้ายคลิปแล้วนะครับ ผมอยากจะฝากเพื่อนๆว่าเวลาฉีดยา กำจัดหนอนหรือกำจัดแมลงนี่นะครับ เราต้อง ป้องกันนะครับใช้ ใช้อุปกรณ์ป้องกันนะครับ ป้องกันใส่หน้ากากใส่ผ้าปิดจมูกนะครับและที่สำคัญนะครับ ยาชนิดนี้มันเป็นไอระเหยนะครับมันมีมันออกฤทธิ์ มันสามารถออกฤทธิ์ทางไอระเหยได้นะครับถ้าเราได้สูดกลิ่นเข้าไปก็คือหมายความว่า อาจจะมีสารนั้นเข้าสู่ร่างกายของเราแล้วนะครับ ก็อยากจะฝากเตือนเพื่อนๆมานะครับ ก็มาถึงท้ายคลิปแล้วนะครับ ผมก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ ขอให้เพื่อนๆ ประสบความสำเร็จกับการทำเกษตรนะครับผมสวัสดีครับ